สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดได้ใช่ไหม
บ่อยมากก็ดีใจมากๆก็ขอให้มี11
อืมอืม
12 13ปี 14ปีไป 20ปีเลยครับ
จ้ะ เออ เออวันนี้คอนเซปต์แบบว่าตื่นตาตื่นใจเนาะเป็นแบบ street ไปเลยเออ
ใช่เป็น street แล้วก็แบบน่ารักมากๆตอนแรกคือไม่เห็นเลยว่าเป็นยังไงพอได้มาเดินดูโอ้โหคอนเซปต์แบบน่าไปเดินเที่ยวเล่นมากเลยนะแล้วก็มีแบบของหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลย
อ่า อืม เออ อืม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 ครับส่วนพี่มิวมีอะไรกับแบบว่าปีนี้มีอะไรแบบร่วมกับ Vogue ไหมครับแบบว่าน่าสนใจก็อยากมีเรื่อยๆแหละเนาะ
อ๋อ จะมีงานเรื่อยๆครับผมส่วนปกเนี่ยต้องรอถามพี่ต่อว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม เออ เออออนละหนึ่ง <laughs> เออโอเค
<laughs>
ยินดีแล้วเนาะเออโอเคอ่ะทางโน้นมา
เออ รักร้ายเป็นไงบ้างคะตอนนี้รักร้าย
อะไรก็ถ่ายทำใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะ on air ตอนแรก 20 มีนานี้ครับ
อืม
20 21 ทุกจันทร์อังคารวัน 31ครับผม
อ่า
เหลือกี่คิวหรอคิดว่า น่าจะไม่เกิน 10 ครับจะเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เกิน 10คิดว่าปลายเดือนมีนาเนี่ยน่าจะถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ความสนุกในเรื่องนี้เป็นไงบ้างทำงานกับนักแสดงที่แบบ สนิทกันอยู่แล้วด้วยเนาะแซ่บ
แซ่บ แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนใหม่ดาวิกา
อ่า
มีพี่แหม่มนี้แล้วก็เวลาทำงานบรรยากาศในกองเนี่ยน่ารักมากๆคือทุกคนน่ารักครับแล้วก็ผมอะโดยส่วนตัวไม่เคยเล่นกับ
อ่า
พี่แหม่มมาก่อน แล้วพอได้มีโอกาสเจอกันในซีนอะไรพวกนี้ตื่นเต้นมากๆครับ
เออเออเออ
แล้วเวลาเล่นกับเขาอะเขาส่งพลังมาเต็มที่มากเลยอะเราแบบรู้สึกว่าโอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
จ้ะ เออ เล่าความรู้สึกแรกที่แบบเข้าซีนแรกกับพี่แหม่มให้ฟังได้ไหมตอนนั้นมัน
แบบเดีย
ๆได้
เออสักหน่อยเออ
เออ
คือด้วยความที่อุ๊ยเล่าได้ไหมเนี่ย
ได้สิ <laughs> เรากลับพูดได้ไหมเหรอ
มาแล้วพี่มิว
spoil หน่อยไหม
ขนาดนี้แล้ว
กลัว spoil กลัว
เออ
spoil นิด
เออ
เอานิดเดียวเอาแค่
หน่อยแล้วกัน
เออ
feel แค่ feel ตอนนั้นเออ
คือซีนแรกที่ผมเข้ากับพี่แหม่มครับ
ครับ
ดันเป็นซีนที่ตัวละครเจอกันครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เออ
ก็เลยมีตัวละครจะมีความที่ เอะออกกันอยู่
อ่า
เวลาไปเจอกันก็มีการแบบ ใช้ปากข่มขู่กันคำพูดข่มขู่กันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ เออเออเออ
รู้สึกว่าสนุกที่ได้เข้ามันมีความแบบคำพูดเชื่อเฉือนกันอยู่ในซีนอะไรเงี้ยครับ
ครับเออ เออ มิวทำการบ้านเยอะไหมเพราะว่าเราต้องปะทะคารมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำการบ้านเยอะมาก
เออ
คือไม่ใช่แค่กับซีนพี่แหม่มนะครับทุกๆซีนเลย
อืม อืมอืม
ทำการบ้านเยอะมากเนื่องด้วย เรื่องรักร้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความเขาเรียกว่าเปลี่ยนบทไปเร็วมากๆทำให้เราต้องคอยตามว่าตอนนี้ตัวละครเนี่ยรู้ถึงไหนแล้ว
อืมอืมอืม เออ
สำหรับตัวละครเรากับเจดกับไมค์กับพี่แหม่มกับลิลลี่อะไรเงี้ยมันเป็นถึงไหนแล้วต้องคอยแบบดูบทตลอดเลยว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ เอออย่างพี่แหม่มเขาแนะนำอะไรพี่มิวบ้าง
เออ
ใจเย็นๆลูก
อะไรนะอะไรนะ
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องกลัวแม่นะอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ใจเย็นๆลูก
เออ
กลัวแม่แต่แม่แหม่มน่ารักครับ
เออ
แสดงว่าจากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรัศมีนางพญาของพี่แหม่มจริงๆแล้วคือน่ารัก
น่ารัก ตอนก็เป็นซีนก็น่ากลัวอยู่
<laughs> เหรอ
ไม่เก่งเหรอ
เออ
ไม่เก่งไม่เก่งกับเราก็ไม่เก่งครับไม่เก่ง
อืมแต่เรียก
มีพี่ปุยช่วยไง
อ่า
พี่ปุยเขาก็จะคอยแบบดู acting ให้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆเหมือนพอมาเรื่องนี้ครับเหมือนมาทำงานด้วยแล้วมาเรียนด้วยคือเหมือนเราก็ได้วิชาจากพี่ปุยไปเยอะมากๆเลยครับ
พี่มิวครับเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งพี่มิวมีโอกาสได้เห็นคลิปไหมครับที่มีแฟนคลับแบบ
จะมีแบบว่าแฟนคลับจ้าง
จ้างคนอื่นไป
การ
ลุกล้ำพื้นที่เราอะไรอย่างเงี้ยมีให้คนไปตามสืบ
อ๋ออันเนี้ยได้
น่าจะเป็นการ
ต่อ
อันเนี้ย
อ้างตัวไม่ใช้คำนั้น
ได้ยินได้ยินมาจากทางทีมมานิดหน่อยเหมือนกันครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเรา
แล้ว
รู้สึกยังไงกับการที่เขาอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับเราเนาะแล้วทำในมุมของการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรา
แล้วไปลุกล้ำพื้นที่เรา
อุ๊ย
มีจ้างนักสืบมีอะไร
อย่างแรกคือตกใจมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ก็รู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรครับ
จ้ะ
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอย่างตัวเราเองมีมาตรการป้องกันอะไรไหมที่แบบว่าเพื่อความ safe เนาะพี่มิว
เพื่อความ safe ใช่ไหม
อืม
คือผมก็รู้สึกว่าปกติอะใช้ชีวิตชิลมากๆนะก็เหมือนทุกๆคนเนี่ยแหละไปไหนมาไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหตุเกิดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีเคสหนึ่งเกิด
อืม
อืม
ขึ้นแล้วครับที่คอนโดตัวเองเลย
อืม
ดันไปเจอแฟนคลับที่สมมุติว่าเราไปงานแล้วก็เจอเขาอะ
เออ
มาอยู่ที่คอนโดครับมาอยู่ที่คอนโดแบบมาเช่าอยู่เลยนะแต่เรื่องนี้คือนานมากๆแล้วครับคือหลายปีแล้วครับผมก็เลยไปแจ้งทางนิติ
เพื่อ อ่าอ่าอ่า อืม
ทางนิติเขาก็เลยแบบมีการดูแลให้แบบให้ยามมาคอยระวังให้
จริงๆเวลาเราไปไหนเรากลัวไหมคะรู้สึกเหมือนแบบเออโดนตามอะไรอย่างเงี้ยแบบระแวงไปเลย
อ่า
ก็ตอนแรกพยายามจะมองข้ามนะพอเกิดเคสนี้ขึ้นมาใหม่ก็รู้สึกว่าก็ กังวลนิดหนึ่งนะกังวล
อืม แอบกลัวไหมพี่มิวเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นศิลปินเนาะเราเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาแบบ ทำอะไรกับเราก็ได้
ใช่พอมีการแบบมาได้ที่บอกว่ามีจ้างคนมา
จ้าง
อ่าจ้างคนมา
ตามอะไรใช่ไหมครับ
จ้างคนไปตาม
ตาม
ใช่ก็รู้สึกกังวลมากๆเลยอะกลัวไหมกลัวนะ
อืม อืม
แล้วก็พยายามจะหามาตรการป้องกัน
อืม
มิวจัดการกับความรู้สึกตัวเองไงแบบเราเป็นศิลปินที่แบบคนติดตามเยอะเราต้องเจอเรื่องอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างแรกเชื่อใจแฟนๆครับแต่
ค่ะ
เออ
ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องระวังด้วยวิธีอื่นอย่างเช่นตามงานก็ทำงานอิเวนต์ก็พี่ๆน่ารักอะเขาก็จะคอยมีการ์ดมาคอยดูแลให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตไปคิดไหมว่าอาจจะมีแบบแจ้งความไหมหรืออะไรอย่างงี้
แจ้งความ
อันนี้คือ
อ๋อถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริงๆแล้วมีหลักฐานก็คิดว่าก็ต้องดำเนินตามกฎหมาย
อ่า แต่ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็ไม่ถึง
อยากบอกอะไรแฟนๆที่แบบ อาจจะเป็นอย่างนั้น <chuckles> อาจจะแบบทำพฤติกรรมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้ว
จะคลั่งเราเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็ต้องบอกว่าใจเขาใจเราครับ
จ้ะ
ต้องบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้ เขาทำอย่างกับเราก็อย่าทำกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยก็แบบฝากเช็กตัวเองด้วยว่าถ้ารู้สึกว่าเราทำแบบนี้ กับใครคนอื่นแล้วถ้าเป็นเราโดนบ้างอะจะรู้สึกยังไงก็
อืม
อืม
ฝากไว้เหมือนกัน
ก็แบบว่า
มาเจอกันตามงานดีกว่าเนาะ
ใช่แวะมาเจอกันตามงานดีกว่าแบบมาเจอแบบทักทายกันน่ารักๆดีกว่า
<laughs> เออ
ไม่ต้องถึงขั้นตามติดชีวิต
ครับผม
เออ
ดาวขนาดนั้นเนาะข้ามไป
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
โอเค
โอเค
อ่าถามเรื่องงาน
แล้วค่ะพอรู้พอเห็นคลิปอย่างนั้นปุ๊บอะค่ะเรามีแบบว่าต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นไหมคะแบบ
โหก็แน่นอนครับผมก็อาจจะต้องแบบคือด้วยความที่ต้องบอกว่าที่บ้านที่คอนโดมีกล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อยหมดอยู่แล้วครับผมก็อาจจะให้พี่ยามคอยระวังเพิ่มมากขึ้นครับ พี่ยามก็อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้
เออ
พี่มิวขอเรื่องนึงเห็นว่าได้ของขวัญจากเฉินหลงเนาะ
เออขวัญจากหลงเออ
โอ้ครับ
อ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรเล่าหน่อยเป็นอะไรเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เอา ผมเล่าได้เลยใช่ไหม
เออเล่าได้เลยเล่าได้เลยเล่าได้เลย
โอเคครับ เป็นหนังสือชีวประวัติเขาครับผม
เออ
แล้วก็คือที่น่ารักคือเขาไปหาเป็นแปลไทย
เออ
แต่หาที่จีนแล้วส่งมานะครับเขาไม่ได้ซื้อจากที่ไทยมาให้เรา คือส่งมาจากจีนแล้วก็เซ็นลายเซ็นมาให้ด้วยก็ความจริงก็มีการติดคุยกันตั้งแต่ตอนช่วงแบบช่วงต้นปีแล้วว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยแต่อาจจะด้วยระยะทางอะไรต่างๆนานาแบบใช้เวลาการหาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเพิ่งมาถึงตอนช่วงเดือนมีนา
จริงๆเขาติดต่อมาก่อนไหมคะว่าจะส่งของมาให้เราหรือแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อครับผมบอกว่าเนี่ยขอที่อยู่หน่อยได้ไหมจะส่งของมาให้แต่เราก็แบบก็ถามไปแหละว่าส่งอะไรมา
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าครับผมแต่ว่า ผู้จัดการเขาก็คอยอยู่กับเฉินหลงเนี่ยแหละ
อ่า
ก็คอยคุยกันแบบเนี้ยตอนนี้แจ็คกี้ทานข้าวกับแจ็คกี้อยู่เลยนะอยากคุยกับเขาไหมอะไรเงี้ย
แสดงว่า ของชิ้นนี้เป็นหนึ่งเดียวที่แบบว่าเราได้
โอ้ใส่เซฟเลยอ่ะพอได้อ่ะจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยนะพอได้ของมา
ตอนแรกลุ้นไหมคะว่ามันจะได้อะไรเพราะเราไม่รู้มาว่าเออเขาส่งอะไรมาให้เนาะ
เอาจริงก็ส่งอะไรมาให้ก็ดีแล้ว
เออ
<laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยคาดหวังอะไรครับแต่พอได้มาปุ๊บโหมีเซ็นลายเซ็นเขียนถึงเราด้วยอ่ะคือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเฉินหลงจะ
โอ
ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก
้
เซ็น
จะเซ็น ไม่เซ็นให้เรา
เซ็นชื่อเราแล้วเขียนมาให้เราอ่ะ
เหมือนชีวิตจริง complete เลยไหมคะ
โอ้ย complete มากๆอันนี้ดีใจ
แล้วพี่มิวจะส่งอะไรให้กับ
มากๆจริงๆก็
ส่งคืนเหรอ
ส่งคืนมีไหม
เตรียมแล้ว
อ๋อ
ครับ
ชีวประวัติเรา
ปรึกษาปะ
ไม่น่าได้
เป็นอะไรประมาณยังไงพี่มิวที่จะส่ง
ไม่น่า ปรึกษาป๊าอยู่ว่าควรจะซื้ออะไรให้ดีครับ
อ๋อ เออ
แผนงานในต่างประเทศน้องมีอะไรไหมปีนี้
งานต่างประเทศเรายังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่เลยถ้าเรื่องงานแสดงนะครับแต่ว่าก็จะไปแฟนมีตที่บอกได้ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาคมจะมีไปที่ญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียครับ
อ่า
ผมเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรื่อยๆเป็นแฟนมี
ญี่ปุ่นนี่เป็น fan meet เนาะ กับอินโดนีเซีย
ของญี่ปุ่นก็ไปรอบที่สอง
อ่า
ครับอินโดเป็นรอบแรกเลยเป็นครั้งแรก
แล้วงานอื่นก็ตามมาเรื่อยๆ
ใช่งานอื่นก็อาจจะต้องติดตามทั้งเรื่องเพลงด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการคุยกันอยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่มิวขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับ
Welcome to Star Society.